ข้อที่ 19 นะคะ จากการสอบถามนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในโรงเรียนแห่งหนึ่ง พบว่ามีนักเรียนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และภาษาไทยจำนวน 56% 47% และ 82% ตามลำดับ ถ้ามีนักเรียนที่ชอบเพียง 2 วิชาเท่านั้นจำนวน 71% และมีนักเรียน 4% ที่ไม่ชอบทั้ง 3 วิชา จงหาว่ามีนักเรียนที่ชอบเพียงวิชาเดียวเท่านั้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ให้ U แทน เซตของนักเรียน ที่เข้าร่วมการสำรวจ A แทน เซตของนักเรียนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ B แทน เซตของนักเรียนที่ชอบวิชาฟิสิกส์ C แทน เซตของนักเรียนที่ชอบวิชาภาษาไทย Complement A Union B Union C ก็จะแทน เซตของนักเรียนที่ไม่ชอบวิชาใดเลยใน 3 วิชานี้ เราก็จะได้ N A เท่ากับ 56 N B เท่ากับ 47 N C เท่ากับ 82 N complement A union B union C ก็จะเท่ากับ 4 นั่นคือ N A union B union C ก็จะเท่ากับ 100 ลบ 4 เท่ากับ 96 นะคะ ต่อไปเราก็ให้ x แทนจำนวนนักเรียนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ แต่ไม่ชอบวิชาภาษาไทย ต่อไป Y แทนจำนวนนักเรียนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทย แต่ไม่ชอบวิชาฟิสิกส์ ต่อไป Z แทนจำนวนนักเรียนที่ชอบวิชาฟิสิกส์และภาษาไทย แต่ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ K แทนจำนวนนักเรียนที่ชอบทั้ง 3 วิชา ต่อไปนะคะ เราก็จะนำข้อมูลทั้งหมดไปเขียนแผนภาพได้ดังนี้ U A B C ตรงนี้ก็จะเป็น K นะคะ X Y Z ตรงนี้ก็จะเป็น 4 นะคะ เนื่องจากมีนักเรียนที่ชอบเพียง 2 วิชาเท่านั้นจำนวน 71% นั่นคือ x บวก y บวก z เท่ากับ 71 จาก N A union B union C เท่ากับ NA บวก NB บวก N C ลบ N A intersect B ลบ n A intersect C ลบ n B intersect C บวก n A intersect B intersect C เราก็จะได้ 96 เท่ากับ 56 บวก 47 บวก 82 ลบกับ x บวก k ลบ y บวก k ลบ z บวก k บวก k x บวก y บวก z บวก 2k ก็จะเท่ากับ 89 แทนค่าตรงนี้นะคะ เป็น 71 บวก 2k เท่ากับ 89 2k เท่ากับ 18 k ก็เท่ากับ 9 นะคะ ดังนั้น มีนักเรียนที่ชอบเพียงวิชาเดียวเท่านั้น เท่ากับ 96% ลบ 9% ลบ 71% เท่ากับ 16%